นั่งเฉย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาบรรยากาศแบบสบายๆนะครับกับหมอหยกทีวีนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าถือโอกาสมาไลฟ์นะครับที่ร้านอาหารเพราะเราแวะข้างทางก่อนที่กลับกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวกลับคืนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าถึงกรุงเทพกี่โมงนะครับพอดีว่าเรามาทำ ผมมาทำบุญนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่วัด คีรีวงศ์นะครับได้มีโอกาสเนี่ยทำในส่วนของ แมสผ้านะครับมัสลินสำหรับพระแล้วก็สำหรับ แม่ชีนะครับมาถวายที่วัดนะครับก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้ พอมาในยุคโควิดนะครับแล้วก็ทำบุญตอนนี้จริงๆแล้วผมได้มีโอกาส รวบรวมนะครับปัจจัยกับเพื่อนๆเนี่ยทำบุญในเรื่องของหน้ากากผ้ามัสลินเนี่ยสำหรับพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจนถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบ น่าจะ ประมาณ 7-8 พันชิ้นได้แล้วนะครับที่เราทำบุญกันอยู่ตอนนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับก็ ใครที่อยู่ในศาสนาพุทธนะครับก็โมทนาบุญร่วมกันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่ไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการบริจาคนะครับการทำความดีนะครับให้กับ สังคมนะครับในช่วงยุคโควิดเนาะนะครับทีนี้พอได้มีโอกาสมาทำบุญเนี่ยที่ จังหวัดนครสวรรค์นะครับมาเอาแมสพระเนี่ยนะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์กับสำหรับแม่ชีเพื่อมาให้ ท่านแจกจ่ายในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการทำบุญก็เลยวันนี้ก็เลยนึกถึงในเรื่องของโควิดนะครับแล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยได้มีโอกาสได้ดูข่าวสารนะครับในเรื่องของ โควิดที่ควบคุมสถานการณ์ได้ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโชคดีมากๆในเรื่องของการควบคุมสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับได้แล้วก็มีผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยลงนะครับ แต่ในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนที่เป็นจุดต้นกำเนิดเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีข่าวสารว่ามีการติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็มีการติดเชื้อที่ ประเด็นที่น่าสนใจคือ ไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่แสดงอาการคือติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการแล้วก็ไม่ได้มีไข้นะครับแต่พอไปตรวจแล้วถึงพบเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นระลอก2ที่เราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราติดเชื้อหรือไม่นะครับหรือว่าเราติดเชื้อแล้วหรือยังนะครับเราก็เลยมีโอกาสในเรื่องของการมาคุยกันตรงนี้นะครับโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับไม่ ทักทายกันเพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับพี่การนะครับสวัสดีครับสวัสดีหลายๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาในไลฟ์นี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แบ่งปันในส่วนของสิ่งที่มีคุณค่านี้ออกไปนะครับก็เลยได้มีโอกาสนะครับวันนี้ได้เปลี่ยนบรรยากาศจาก ที่คอนโดนะครับมา ร้านอาหารที่นี่นะครับก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพหลังจากทำบุญนะครับทีนี้ประเด็นในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยถ้า คือผมก็มองว่าถ้าเกิดมันกลับมาระลอก2ล่ะ มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งล่ะเราจะดูแลสุขภาพของเราเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนก่อนแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย เชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสจริงๆอ่ะโควิด -19 คือมาระบาดในช่วงจังหวะนี้ที่มันมีการกลายพันธุ์ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย คำว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมีในโลกใบนี้เนี่ยมานานมากแล้วนะครับแต่โคโรนาไวรัสก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามสายพันธุ์นะครับมีการวิวัฒนาการของตัวเชื้อไวรัสเองรวมทั้งตัวไวรัสเองเนี่ย เมื่อเวลาที่เข้าไปอยู่ ใน host หรือ ในสัตว์หรือแม้แต่ในคนเนี่ยที่เขาไปอยู่เนี่ยเราเรียกว่า host นะครับเขาก็พยายามจริงๆแล้วเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยเชื้อโรคพวกนี้ก็จะพยายาม ปรับตัวเองเนี่ยให้อยู่ร่วมกับตัว host หรือตัวเราเองได้เพราะจริงๆถ้าเกิดสมมติ host หรือตัวเราเนี่ยเสียชีวิตหรือตายไปเนี่ย ตัวไวรัสก็ตายไปด้วยเพราะฉะนั้นคือวันนี้จริงๆแล้วในร่างกายของเรา โดยปกติแล้วเราก็มีเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆไวรัสต่างๆเนี่ยหรือเชื้อโรคแบคทีเรียที่แฝงอยู่ในร่างกายอย่างในลำไส้ของเราเนี่ยก็มีเชื้อแบคทีเรียอีโคไลมีอะไรอยู่แล้วที่มันอยู่โดยการธรรมชาตินะครับอยู่โดยการธรรมชาติเพราะฉะนั้นคือมันก็มีการปรับสมดุลของมันแต่มันจะอยู่ในเขาเรียกว่ามันจะอยู่ในสถานที่หรือพื้นที่ที่ร่างกายอนุญาตให้อยู่แค่นั้นเองเมื่อไหร่ที่เชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันออกมา ข้างนอกที่ไม่สามารถ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ของมันอะ มันก็จะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะเกิดในเรื่องของปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวต่างๆระบบภูมิคุ้มกันต่างๆก็จะออกมาโจมตีนะครับไวรัสต่างๆเหล่านั้นแล้วถ้าเกิดสมมติ โจมตีแล้วโอเคเรียบร้อยมีการปรับตัวได้เนี่ยไวรัสพวกนั้นก็จะกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองหรือเชื้อแบคทีเรียต่างๆก็ไปอยู่ในที่ของตัวเองแล้วมันก็อยู่ร่วมกันกับเราได้แล้วร่างกายของเราก็จะสร้างในส่วนของภูมิคุ้มกันที่เขาเรียกว่าแอนติบอดีนะครับในเรื่องของการป้องกันร่างกายนะครับก็จะมีภูมิคุ้มกันพวกนี้มากยิ่งขึ้นแล้วในขณะเดียวกันไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียต่างๆก็จะปรับเพื่อให้อยู่กับเราได้ถ้าเกิดภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงไม่อ่อนแรงเกินไปเนี่ยมันก็โอเคทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไวรัสโควิด -19 เนี่ยหลังจากที่ถ้ามันกลับมารอบ2เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับ ถ้ามันมาแล้วเนี่ย มันปรับสมดุลของตัวมันเองเพื่อจะให้อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้มากขึ้นมันก็อาจจะไม่ก่อโรคได้รุนแรงมากนะครับหรือถ้าเกิดสมมุติมันยังไม่สามารถปรับตัวได้มันยังก่อโรครุนแรงอยู่อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูแลและในเรื่องของการรับมือนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะข่าวสารออกมาที่เป็นข่าวสารประเทศจีนล่าสุดเนี่ยบอกว่า การกลับมาติดเชื้อไวรัสอีกรอบหนึ่งคือคนที่เคยติดเชื้อมาแล้วนะครับอันที่2คือการติดเชื้อรอบนี้คือไม่ได้แสดงอาการ เพราะฉะนั้นคือวันนี้ถ้าเกิดไม่แสดงอาการเนี่ยแน่นอนว่าเวลาที่เราแค่ไปตรวจไข้นะครับหรือว่าอยู่โดยปกติเนี่ยเรายังไม่ได้แสดงอาการในเรื่องของเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอะไรออกมาเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้ กังวลใจที่จะไปตรวจแต่วันนี้ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามันกลับมาระลอกที่2จริงๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องกังวลใจมากนักถ้าเราสามารถดูแลสุขภาพของเราเนี่ยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงได้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับเวลาที่ ไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันน่าที่ทุกคนบอกว่าน่ากลัวมันน่ากลัวตรงไหนน่ากลัวตรงที่ว่าเชื้อไวรัสมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมาโจมตีที่ไหนมันมาโจมตีที่ระบบหายใจโดยเฉพาะระบบในเรื่องของ respiratory ก็คือระบบการหายใจของเราทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะปอดนะครับ เพราะฉะนั้นคือพอมันโจมตีเนี่ยหลักการเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือ ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่เสียชีวิตจากโคโรนาไวรัสรอบนี้นะครับคือจะมีภาวะในเรื่องของปอดอักเสบรุนแรงนะครับที่เรียกว่า เฉียบพลันรุนแรงและเฉียบพลันนะครับเป็นในส่วนของภาวะนี้นะครับทีนี้ผมยกตัวอย่างว่าแล้วปฏิกิริยานี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงจริงๆปฏิกิริยานี้มันเกิดขึ้นจากระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยมาโจมตีไวรัสแล้วก็กลายเป็นปฏิกิริยาที่เกิดภาวะการอักเสบหรือ inflammatory เนี่ยทั่วร่างกายหรือในบริเวณที่ปอดเนี่ยเป็นสำคัญมันก็เหมือนกับมีดบาดครับวันนี้ถ้าเกิดสมมติมีดบาดปกติแล้วก็มันสามารถหายได้มันสามารถ healing ได้มันสามารถแผลสนิทได้มันก็เป็นปกติแต่ถ้าเกิดเชื้อตรงนั้นเนี่ยมันลุกลามมากขึ้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเกิดเขาเรียกว่าเกิดการติดเชื้อหรือการอักเสบรุนแรงนะครับ ก็คือจะมีหนองมีแผลมีการปวดบวมแดงร้อนบวมขึ้นมานี่คือแผลแต่ตรงเนี้ยมันกลายเป็นคล้ายๆกันก็คือมันเป็นอยู่ที่ปอดนะครับเวลาที่เชื้อไวรัสเข้าไปแล้วระบบร่างกายเนี่ยยังไม่สามารถดูแลได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือถ้ามันกลับมาเนี่ย ผมไม่อยากให้กังวลใจหรือกลัวก่อนอะพอเวลากลัวก่อนปุ๊บเราก็จะ panic พอ panic ปุ๊บก็ไม่ทำอะไรวันนี้สิ่งที่สำคัญคือถ้ามันกลับมาในอนาคตนะครับเราควรจะดูแลในเรื่องของสุขภาพของเราเนี่ยให้มีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับวันนี้ผมก็มาคุยเรื่องนี้นะครับการที่เราจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราดีเพื่อ ทำร่างกายเนี่ยให้พร้อมรับกับ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเราอาจจะต้องรอยาหรือวัคซีนเนี่ยจนมันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันอาจจะเป็นปีเลยนะครับหรือหลายปีเลยในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากไว้นะครับสั้นๆสำหรับวันนี้นะครับก็คือข้อที่1เลยนะครับ ข้อที่1เลยสำหรับคนที่ต้องการดูแลในเรื่องของระบบสุขภาพเนี่ย สูตรที่ผมเคยให้ไปในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ไปดูแลเรื่องของหลอดเลือดหัวใจหรือในเรื่องของภาวะเบาหวานที่ผมเรียกว่าการดูแลสุขภาพโดย intermittent fasting นะครับหรือภาวะ fasting หรือการอดอาหารระหว่างมื้อเนี่ยที่เราเคยคุยกันเรื่องนี้ไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่เราให้ไปตรงนี้นะครับก็คือว่า มันมีงานวิจัยอยู่แล้วว่าเวลาที่เราทำ fasting นานพอนะครับมันจะทำให้ร่างกายเกิดการปรับสมดุล และมีการในเรื่องของปรับระบบในเรื่องของระบบ immune คุ้มกันเนี่ยกลับมาให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นการ anti aging ทั้งหมดเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นคือวันนี้ถ้าเกิดสมมติใครเคยได้ดูสูตรในเรื่องของการทำ fasting หรืออะไรอยู่แล้วเนี่ยก็ให้กลับมาในเรื่องของการดูแลตรงนี้นะครับ สิ่งที่2นะครับที่อยากแนะนำเลยนั่นคือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ลดภาวะในเรื่องของความเครียด เพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมันจะเกิดการรวนนะครับของระบบ ภูมิคุ้มกันในร่างกายได้โดยปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อันที่ 3 คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งพื้นฐานจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่เราควรจะทำนะครับ เพื่อทำให้เราสามารถรอรับในเรื่องของภาวะของโควิด-19 ในถ้าเกิดมันกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือข้อแรกนะครับ เราลองกลับมาทำในส่วนของ intermittent fasting นะครับ ในเรื่องของการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการปรับสมดุลนะครับ กลับขึ้นมาในเรื่องการสร้างเซลล์ใหม่ เพราะมันมีหลายงานวิจัยมากๆเลยในเรื่องของการที่ทำ fasting แล้วระบบภูมิคุ้มกันเราดีขึ้น ระบบการทำงานของร่างกายปฏิกิริยาต่างๆ ดีขึ้นนะครับ ส่วนอันที่4นะครับสิ่งที่ อยากฝากไว้นะครับก็คือมีโอกาสนะครับออกไปรับแสงแดดบ้างนะครับ ทำไมถึงบอกอย่างนั้นนะครับ การรับแสงแดดตอนเช้านะครับสักประมาณ 15-20 นาทีเนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถสังเคราะห์หรือในส่วนของการทำวิตามินดีเกิดขึ้นนะครับในร่างกายโดยธรรมชาติ ทีนี้วิตามินดีเนี่ยมันส่งผลยังไง เราจะรู้จักวิตามินดีในแง่ของการที่มันไปดูดซึมเพื่อ ส่งเสริมการดูดซึมแคลเซียมไปดูแลกระดูกและฟันเท่านั้น แต่วิตามินดีมีงานวิจัยครับว่า ใน T cell นะครับใน T cell ของร่างกาย T cell ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันนี่แหละนะครับ T cell จะในตัว T cell เองเนี่ยจะมี receptor หรือตัวรับของวิตามินดีมันมีวิตามินดี receptor นะครับเพื่อทำให้มันทำงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย วิตามินดีไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับการที่ทำให้การดูดซึมแคลเซียมในร่างกายเท่านั้น แต่วิตามินดีที่เหมาะสมเนี่ยที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนี่ยมันสามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้เราได้ด้วยทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าในประเทศไทยเองตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ทำงานในออฟฟิศในบ้าน โดยเฉพาะปัจจุบันไม่ได้ออกนอกบ้านเลยนะครับเป็น work at home นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้เวลาที่แม้แต่ออกไปทำงานนอกบ้าน เราก็ใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงขายาว ใส่หมวกทากันแดด แล้วก็เข้าไปอยู่ในออฟฟิศที่เป็นห้องแอร์ไม่ค่อยเจอแสงแดดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือวันนี้มันมีงานวิจัยว่าคนไทยที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ย 30-40% มีภาวะในเรื่องของการขาดวิตามินดีค่อนข้างสูง ซึ่งการขาดวิตามินดีตรงนี้นะครับมันก็จะส่งผลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ T cell เพราะว่าใน T cell เนี่ยมัน มีงานวิจัยอยู่แล้วว่า T cell มีตัวจับหรือตัวรับ ในส่วนของวิตามินดีซึ่งจะทำให้ T เซลล์ทำงานได้ดีขึ้นนะครับและ T เซลล์มีหน้าที่อะไร T เซลล์ในระบบร่างกายของเราเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการจับเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นคือการที่เราอาจจะต้องออกไปเจอแดดตอนเช้าบ้างนะครับ 15-20 นาทีเพื่อให้ร่างกายสังเคราะห์วิตามินดีโดยธรรมชาติของเราเองเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับข้อที่5นะครับที่ อยากจะแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับก็คือในส่วนของการที่เราต้อง พยายามทานอาหารนะครับที่มีวิตามินซีนะครับอุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามินซีที่ดีไม่ใช่แค่วิตามินซีที่เราไปซื้อทานรับประทานกันที่เป็น supplement หรืออาหารเสริมที่เป็น ascorbic acid เท่านั้นนะครับเพราะ มันไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นในส่วนของวิตามินซีที่โอเค ascorbic acid บวกกับในส่วนของสารสกัดอื่นๆนะครับที่เป็นพวก bioflavonoid นะครับ bioflavone อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราต้องเลือกแหล่งที่ดีเพื่อเติมวิตามินซีเข้าไปแล้วก็มีอาหารสำหรับ ที่ดูแลนะครับหรือให้วิตามินซีสูงในร่างกายซึ่งมันมีอาหารหลายตัวมากเลยนะครับในพืชผักผลไม้นะครับก็เพื่อนๆลองหาข้อมูลดูได้นะครับอย่างมะขามป้อมอย่างเงี้ยเขาก็บอกมีวิตามินซีสูงอยู่แล้วนะครับหรือมีในส่วนของผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆที่มีความเป็นวิตามินซีนะครับเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยก็จะช่วยได้ทำไมผมถึงพูดวิตามินซีเพราะว่า ในช่วงโคโรนาไวรัสนะครับมันมีการพบว่าผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ย มีระดับวิตามินซีในร่างกายหรือใน ระบบในร่างกายเนี่ยลดลงแสดงว่าวิตามินซีก็จะมีผลนะครับในเรื่องของการแปรผันกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายสำหรับการติดเชื้อโคโรนาไวรัสเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ติดเราก็พยายามเติมระดับวิตามินซีเข้าไปในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นคืออันนี้ผมแนะนำเลยนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับอันที่6นะครับ ที่อยากบอกวันนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยก็คือเรื่องของระบบโปรไบโอติกในร่างกายของตัวเองนะครับ ตอนนี้ในระบบลำไส้ของเรานะครับมีเชื้อจุลินทรีย์เชื้อดีอยู่แล้วนะครับที่เป็นโปรไบโอติกนะครับโปรไบโอติกธรรมชาติเนี่ยถ้าเราไปดูในงานวิจัยหลายๆงานวิจัยทั้งของประเทศไทยและของต่างประเทศเนี่ยจะพบว่าโปรไบโอติกจะมีผลในเรื่องของการที่มันจะไป balance หรือปรับสมดุลจุลินทรีย์เชื้อที่ไม่ดีนะครับในระบบร่างกายของเราในระบบลำไส้ของเรารวมทั้งเวลาที่มีโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์เชื้อดีเนี่ยจะช่วยในเรื่องการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างมหาศาลเลยเพราะตัวโปรไบโอติกเมื่อย่อยไฟเบอร์นะครับที่มาจากพืชผักผลไม้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นตัว butyrate นะครับซึ่ง butyrate ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยขับเคลื่อนในเรื่องของการนำพาสารอาหารต่างๆและช่วยในเรื่องของแม้แต่มีงานวิจัยว่าตัว butyrate นี่แหละจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการไปควบคุมหรือไปดูแลนะครับ พวกเนื้อร้ายนะครับหรือการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติในระบบลำไส้ของเราหรือในระบบร่างกายของเราเพราะฉะนั้นคือมันช่วยในเรื่องของมะเร็งด้วยนะครับ มันก็เลยมีผลลัพธ์ในเรื่องของการที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นทั้งหมดเลยนะครับอันนี้อย่างที่6นะครับส่วนอย่างที่7นะครับผมแนะนำนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของร่างกายของเราเนี่ย ต้องการนะครับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับวันนี้เราได้รับสารอาหารใดแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีในเรื่องของน้ำในเรื่องของการนำพานะครับในระบบหลอดเลือดของเราในระบบอะไรของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบที่เป็นอิเล็กโทรไลต์มันอาจจะไม่ใช่น้ำ 100% เหมือนที่เรากินเป็นน้ำเปล่าแบบนี้นะครับ คือในเลือดเราไม่ใช่น้ำเปล่าแบบนี้แต่ในเลือดเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบแต่มันก็จะมีในส่วนของเม็ดเลือดมีในเรื่องของ mineral มีในเรื่องของแร่ธาตุเกลือแร่วิตามินต่างๆนะครับซึ่งเป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับแต่ยังไงก็จำเป็นจะต้องทานน้ำให้เหมาะสมนะครับในร่างกายของเราเพื่อปรับสมดุลและทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงทีนี้น้ำในที่เหมาะสมเนี่ยในร่างกายเนี่ยเราควรจะเอาน้ำหนักตัวนะครับคูณที่33นะครับเป็น cc นะครับ60สมมติน้ำหนัก60กิโลกรัมนะครับคูณ33 6 30 6 38นะครับก็ประมาณ2ลิตรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ประมาณ 1,900 กว่า cc ก็ประมาณ2ลิตรก็ควรจะให้ทานให้ได้วันละ2ลิตรต่อวันขั้นต่ำนะครับแต่วันนี้ด้วยการที่เราเองเนี่ยมี ต้องใช้คำว่า เราอยู่ในสถานการณ์ที่โลกร้อนอะ แล้วก็ร้อนมากๆเลยวันนี้ผมมาทำบุญก็ร้อนมากๆเพราะฉะนั้นคือเราควรจะกินน้ำเนี่ยให้มากกว่านั้นนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้ผมก็จะใช้เบสในเรื่องของการทานน้ำเนี่ยอยู่ที่ 50% ขั้นต่ำของน้ำหนักตัวนะครับน้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็คูณ 50% ไปเป็น cc เช่น 60 50% คือ 5 6 30 ก็คือ3ลิตรก็พยายามให้ได้3ลิตรต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นคือทำ7ข้อนี้นะครับเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองก่อนแล้วก็วันนี้ผมไม่อยากให้แพนิคกับมันมากเพราะการที่กลับมาในรอบที่2เนี่ยมันอาจจะเป็นเชื้อที่มีการปรับสภาพด้วยส่วนหนึ่งอยู่แล้วด้วยนะครับที่เราอาจจะอยู่กับเราได้ดีขึ้นก็เหมือนกับเชื้อหวัดอะตอนแรกมารุนแรงเลยนะครับหรือแม้แต่เชื้อซาร์ ก็มารุนแรงเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพอมันมีวัคซีนมีอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบในเรื่องของภูมิคุ้มกันหรือแอนติไบโอติกเรียบร้อยแล้วสุดท้ายมันก็เลยทำให้เราอยู่กับเชื้อโรคพวกนี้ได้อย่างปกติสุขมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือไม่อยากให้ตระหนกตกใจไปก่อนล่วงหน้าแม้ว่าข่าวต่างประเทศเนี่ยมันจะเริ่มมาแล้วว่าเป็นระลอกที่2แล้วประเทศไทยล่ะหลังจากล็อกดาวน์เป็นยังไงนู่นนี่นั่นวันนี้พฤติกรรมที่เป็น new normal นะครับไม่ว่าจะเป็นต้องใส่แมสอยู่นะครับต้องอยู่เป็น social distance อยู่ต้องมีการล้างมือสม่ำเสมออยู่ต้องอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราก็ควรจะปฏิบัติร่วมไปด้วยนะครับกับการดูแลสุขภาพ7ข้อนี้นะครับ ทีนี้ สิ่งที่7ข้อทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าทำง่ายๆนะครับแต่อีกข้อแต่ข้อแรกเลยก็คือการทำ fasting เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆคนนะครับลองปรับพฤติกรรมดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมมีโอกาสเนี่ย ผมจะไลฟ์เรื่องของ สูตรการทำนะครับการดูแลสุขภาพโดยการที่ทำ intermittent fasting นะครับเพื่อปรับสมดุลสุขภาพทั้งหมดรวมทั้ง การ balance nutrition เนี่ยให้ละเอียดขึ้นนะครับในไลฟ์ถัดๆไปนะครับก็ติดตามนะครับในช่องของหมอหยกทีวีนะครับแบบนี้นะครับได้ ทุกๆวันนะครับสวัสดีครับหลายๆท่านเลยนะครับที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ พี่แบงค์สวัสดีครับพี่ไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีนะครับพี่ โอเคนะครับ มีหลายท่านเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับสิ่งที่ผมแบ่งปันไปวันนี้ผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับหลายคนนะครับใครชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับแล้วถ้าเกิดมีอะไรก็
การแชร์แล้ว
คอมเมนต์นะครับโอเคนะครับสำหรับ เรามาบรรยากาศ
ทาย ทักทายกับข้าวตู
นี่มาบรรยากาศสบายๆนี้ชื่อน้องข้าวตูนะ
ข้าวตูนะคะ ข้าวตูก็
ก็มาทำ
ข้าวตูนี่ไม่ติดโควิดใช่ไหม
ไม่ติดโควิดมาทำบุญด้วยกัน <laughs> ตอนนี้ก็รออาหารนะครับก็เลยถือโอกาสไลฟ์เพราะไม่รู้ว่าถึงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวผ่าน ถึงช่วงเคอร์ฟิวเดี๋ยวไม่ ได้คุยกันนะครับ
พี่การแชร์ให้7 กลุ่มแล้ว
โอเค พี่การแชร์ให้7กลุ่มแล้วโอ้โหชอบสุดยอดมากเลยขอบคุณมากเลยครับพี่ เราเป็นสะพานเขาเรียกว่า เป็นสะพานสุขภาพนะครับแล้วเป็นแสงสว่างร่วมกันนะครับให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับพี่แบงค์บอกสบายดียินดีมากเลยครับพี่แบงค์ครับมีโอกาสเจอกันนะครับพี่ยังไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับสวัสดีครับคุณต้องตาครับ คิดถึงเช่นกันครับพี่ นะครับก็ เจอกันบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลดีๆแบบนี้เนี่ยเราสามารถตาม ข้อมูลของผมได้นะครับในช่องในเรื่องของ YouTube นะครับหมอหยกทีวีนะครับแล้วก็ในส่วนของ ในไลฟ์ต่างๆนะครับก็เนี่ยมาบรรยากาศแบบนี้นะครับ ทุ่งนานี่แห้งไปหมดแล้วนะครับก็เป็นร้านอาหารสบายๆนะครับมีโอกาสก็แวะมาทานนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องตระหนกตกใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันแต่ให้เราเนี่ยพร้อมรับมือในสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ออกไปนะครับแล้วก็พบกันในทุกๆครั้งเลยนะครับในไลฟ์ของหมอหยกทีวีครับสวัสดีครับ